สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่กำลังร้อนเลยเนาะการตอบโต้กันไปมาระหว่างไทยกับกัมพูชา
ใช่ครับ บนเวที UNGA ล่าสุดเลย
ใช่ใช่ที่แต่ละฝ่ายก็แบบนำเสนอข้อมูลคนละมุมเลยเกี่ยวกับเรื่องชายแดนนะคะ
ครับผม ต่างกันสุดขั้วเลย
ประเด็นแรกที่เราจะดูกันคือเรื่องการวางกรอบการสร้างเรื่องราวของแต่ละฝั่งอะค่ะ
อ่าฮะ น่าสนใจ
คือฝั่งกัมพูชาคุณปรักสุคนเขาแบบชัดเจนมากนะ พยายามจะบอกว่าตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำอะ
อารมณ์แบบโดนเพื่อนบ้านรังแกเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ feel นั้นเลย แต่ไม่ได้เอ่ยชื่อไทยตรงๆนะคะ แค่บอกว่าเพื่อนบ้านใช้กำลังบ้างละใช้แผนที่ฝ่ายเดียวบ้างละอะไรอย่างนี้
อืมอืม
แล้วก็เรียกร้องให้นานาชาติให้ UN เข้ามาช่วยปกป้องสันติภาพที่แบบกำลังแย่แล้ว
ไอ้คำว่าสันติภาพที่หามาอย่างยากลำบากกำลังถูกคุกคามเนี่ย ผมว่าน่าคิดนะ
ใช่ไหมคะ
มันเหมือนจงใจจะไปโยงกับเรื่องเก่าๆของเขาป่ะ ประวัติศาสตร์ความขัดแย้งในกัมพูชาเองอะไรเงี้ย เพื่อให้คนฟังรู้สึกเห็นใจ
อืม ก็น่าจะเป็นไปได้นะ
แล้วที่ไม่เอ่ยชื่อไทยตรงๆนี่แหละครับ มันเป็นแค่มารยาททางการทูต หรือว่ามีนัยยะอื่นแฝงแบบเปิดช่องไว้คุยไหม หรือจริงๆ คือกดดันแบบเนียน
ก็น่าคิดหลายมุมเลยเนาะขณะที่ฝ่ายไทยเราคุณศรีหศักดิ์พงเกตแก้วก็คือแบบต้องปรับสคริปต์สดเลย
ๆ ใช่ใช่ตอบโต้ทันควัน
ใช่ค่ะ แล้วก็บอกเลยว่า กัมพูชาเล่นบทเหยื่อ แล้วก็บิดเบือนความจริง
ชัดเจน
เพื่อจะดึงเรื่องที่ควรคุยกันสองฝ่ายเนี่ย ให้มันกลายเป็นเรื่องระดับโลกไปเลย
อืม
แล้วก็ชี้ไปว่าจริง ๆ แล้วเหยื่อตัวจริงคือใคร คือทหาร คือคนไทย พลเรือนไทยที่โดนผลกระทบจากการยิงของกัมพูชา แล้วก็ให้ข้อมูลเรื่องหมู่บ้านหนองจานด้วยนะ ว่ามันเริ่มมาจากที่เราเคยช่วยเรื่องมนุษยธรรมเขา
การปรับสุนทรพจน์กระทันหันแบบนี้ ถึงมันจะแก้เกมได้เร็วอะนะ แต่มันก็น่าคิดว่า เอ๊ะ แล้วไอ้เรื่องอื่นที่ไทยเตรียมไปพูดล่ะ มันโดนกระทบไหม ภาพรวมนโยบายต่างประเทศด้านอื่นๆ ที่อยากสื่อสารบนเวที UNGA อะครับ
นั่นสิคะ อาจจะต้องลดทอนส่วนอื่นไปเลยเนาะ
แล้วการที่เราพยายามบอกว่าใครคือเหยื่อตัวจริงเนี่ย มันจะไปเปลี่ยนความคิดของคนอื่น ๆ ในโลกได้จริง ๆ แค่ไหน เพราะบางทีภาพจำเรื่องความขัดแย้งมันอาจจะฝังไปแล้วระดับหนึ่ง
จริงค่ะ อันนี้ท้าทายเลย
ประเด็นเรื่องความน่าเชื่อถือนี่สำคัญมากเลยนะ การสื่อสารมันต้องตรงกันทั้งข้างหน้าข้างหลัง
ใช่เลยค่ะ
คือถ้าแบบลับหลังคุยกันอย่างหนึ่งแต่พอออกสื่อออกแถลงการพูดอีกอย่าง แบบที่ฝ่ายไทยเราก็บอกว่ากัมพูชาทำอะนะ
อืมอืม
อันนี้มันบั่นทอนความน่าเชื่อถือสุดๆเลยนะ คือถ้าอยากให้คนเชื่อ อยากให้การสื่อสารเรามีพลังอ่ะ มันต้องสอดคล้องกัน
เห็นด้วยเลยค่ะ
ลองคิดดูถ้าสมมติคุยกันสี่ฝ่ายที่อเมริกาจัดบรรยากาศดีเลย ประนีประนอม แต่พอขึ้นเวทีใหญ่ปุ๊บโหสาดเสียเทเสียเลย
อ้าว งงเลยสิทีนี้
ใช่ คนฟังก็ต้องถามแล้วว่าตกลงยังไงกันแน่ จริงใจจะแก้ปัญหาหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ แล้วก็เรื่อง narrative อะการเล่าเรื่องให้มันดูมีเหตุมีผล มันต้องเชื่อมโยง fact กับแรงจูงใจ
อธิบายหน่อยครับ
คือบอกว่าถ้าเรากล่าวหาว่าอีกฝ่ายมีเจตนาไม่ดี บิดเบือนความจริงงี้ใช่ปะคะ ถ้าเราพูดลอยๆ ไม่ได้ชี้ให้เห็นว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงน่าจะทำแบบนั้นล่ะ ในมุมมองของเรานะ
อือฮึ
มันก็จะดูเป็นการกล่าวหาที่แบบไม่มีน้ำหนักอะค่ะ คนฟังที่เขาไม่ได้ตามเรื่องใกล้ชิดเขาก็อาจจะไม่เก็ตนะ
งั้นข้อเสนอแนะคือ
ก็คือควรต้องพยายามอธิบายทำไมเบื้องหลังการกระทำของอีกฝ่ายให้มากขึ้น ให้คนนอกเขาพอจะเข้าใจได้ เช่นทำไมเราถึงเชื่อว่าที่กัมพูชาทำแบบนี้ มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องการเมืองในประเทศเขา หรือเรื่องเขตแดนมากกว่าแค่ป้องกันตัวธรรมดาอะไรแบบนี้ค่ะ
ต้องมีบริบทสนับสนุนว่างั้นเถอะ
ใช่เลยค่ะ ยกตัวอย่างให้ชัดๆนะ แทนที่จะบอกแค่ว่าบิดเบือนเฉยๆ
อืม
อาจจะยกคำพูดเขามาเลยที่พูดไม่เหมือนกันในแต่ละที่ หรือถ้ามีข้อมูลจากคนกลางหรือผู้สังเกตการณ์ก็เอามาเทียบให้ดู
อ่า อันนี้น่าจะเห็นภาพชัดขึ้น
หรือชี้ให้เห็นเลยว่าคำพูดกับการกระทำมันขัดกันเองหรือเปล่า เช่น บอกว่าพร้อมคุยนะ แต่เอ๊ะทำไมยังมีการยิงอยู่ล่ะ ถ้ามีข้อมูลนะ แบบนี้มันช่วยให้ข้อกล่าวหาเราดูมีน้ำหนักขึ้นเยอะเลย
หรืออีกมุมหนึ่งนอกจากการตอบโต้แล้วอะนะ บางทีการเสนอภาพบวกๆบ้าง หรือย้ำว่าเออถึงจะทะเลาะกันแต่ความเป็นเพื่อนบ้านมันก็สำคัญนะ อะไรแบบนี้
อ่าฮะ ดูสร้างสรรค์ขึ้น
ใช่ มันอาจจะช่วยให้ภาพลักษณ์เราดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ดูแบบมุ่งหาทางออกมากกว่าจะเอาชนะอย่างเดียว ลองนึกภาพดีถ้าตอบโต้เสร็จปุ๊บ แล้วพูดถึงเรื่องความร่วมมือด้านอื่นที่ยังทำกันอยู่ หรือเสนอไอเดียกว้างๆว่าเออสันติภาพที่ยั่งยืนมันควรจะเป็นแบบนี้นะ
ก็อาจจะช่วยลดความตึงเครียดลงได้บ้างเนอะ
ใช่ครับ มันแสดงความมุ่งมั่นในการแก้ปัญหาด้วย
โอเค มาดูประเด็น 2 กันต่อ เรื่องกลยุทธ์ทางการทูตที่แต่ละฝ่ายใช้
ครับผม
ฝั่งกัมพูชานี่ชัดเลยนะ เลือกใช้เวที UNGA เต็มที่เลย เพื่อดึงความสนใจจากทั่วโลก
ใช่ พุ่งเป้าไปที่ UNSC เลยนะ ขอประชุมฉุกเฉิน
ใช่ ต้องการให้เรื่องนี้เป็นเรื่องระดับโลกไปเลย
กลยุทธ์นี้มันก็ดูแบบรวดเร็วดีนะ ได้แรงกดดันทันที
อืม
แต่มันก็มีเสี่ยงเหมือนกันหรือเปล่าครับ คือถ้ากลไกคุยกันสองฝ่ายหรือในอาเซียนเองมันยังไม่ได้ใช้เต็มที่เลยอะการข้ามไป UNSC เลยเนี่ย
อาจจะโดนมองว่าข้ามขั้นตอน
ใช่ใช่อาจจะถูกมองว่า เอ๊ะทำไมไม่คุยกันเองในภูมิภาคก่อนล่ะ และผลที่ออกมาจาก UNSC ตอนนั้นมันก็ดูเหมือนจะไม่ได้มีมติอะไรชัดเจนออกมาด้วยนะ
อืม จริงค่ะ
มันอาจจะสะท้อนว่าประเทศส่วนใหญ่เขาก็ยังอยากให้คู่กรณีเนี่ยลองพยายามคุยกันเองก่อนหรือเปล่า ในกรอบทวิภาคีหรืออาเซียน
ส่วนฝั่งไทยเราก็เน้นตอบโต้ข้อกล่าวหา แล้วก็ยืนยันสิทธิ์ป้องกันตัวเองตามกฎบัตร UN มาตรา 51
ซึ่งก็เป็นหลักการพื้นฐานอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็ย้ำจุดยืนเดิมว่าอยากแก้ปัญหาผ่านกลไกสองฝ่ายคือ JBC คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม M ที่มีอยู่แล้ว หรือไม่ก็คุยกันในกรอบอาเซียน
ซึ่งก็ดูเป็นแนวทางปกติทางการทูตเนอะแล้วก็มีบางประเทศหนุนด้วยอย่างมาเลเซีย
ใช่ค่ะ เขาก็บอกว่าควรคุยกันในภูมิภาคแหละ
การยืนหยัดในหลักการทวิภาคีภูมิภาคมันก็ make sense นะ แต่ในสถานการณ์ที่มันตึงเครียดขนาดนั้นน่ะ การตั้งรับตอบโต้อย่างเดียวมันพอไหม
หรือต้องมีอะไรมากกว่านั้น
ใช่ หรือมันควรจะต้องมีการทูตเชิงรุก อย่างที่ดรปณิธานวัฒนายกรท่านว่าไว้อะครับ แต่คำว่ารุกเนี่ย มันคือรุกแบบไหนล่ะ
รุกแบบตอบโต้แรงขึ้น
หรือรุกด้วยการเสนอทางออกใหม่ๆ ที่มันสร้างสรรค์เพื่อเปิดเกม เปิดพื้นที่คุยกันได้ ควบคู่ไปกับการป้องกันตัว อันนี้ผมว่ายังดูไม่เคลียร์เท่าไหร่ว่าไทยจะไปทางไหนต่อ
อืม น่าติดตาม
ทีนี้ถ้าจะดึงประชาคมโลกเข้ามาจริงๆอ่ะ มันต้องมีเป้าหมายชัดเจนนะ ว่าจะให้เขามาช่วยยังไง
อะฮะ ไม่ใช่แค่ไปฟ้องเฉย
ใช่ครับ คือถ้าไปแค่เรียกร้องความสนใจแสดงความกังวล มันก็อาจจะแบบแล้วไม่ต่อ ถ้าจะให้ข้อเสนอแนะนะ คือถ้าอยากให้ UN หรือใครเข้ามามีบทบาทจริง ๆ ควรกำหนดไปเลยว่าอยากได้อะไร
ๆ เช่น
เช่นอยากได้ผู้สังเกตการเพิ่มในพื้นที่ไหม อยากได้คนกลางมาช่วยเจรจาหรือเปล่า หรือจะใช้กลไก Good Offices ของเลขา UN ที่เขาจะมาช่วยอำนวยความสะดวกในการคุยกันนะครับ
ต้องมีข้อเสนอที่ชัดเจน
ใช่ แล้วก็ต้องมีหลักฐานแน่น ๆ มาสนับสนุนข้อกล่าวหาด้วย ไม่ใช่พูดลอย
แล้วอีกอย่างที่สำคัญมาก ๆ เลยนะ เวทีระหว่างประเทศเนี่ยมันควรเป็นแค่เครื่องมือเสริมนะ ไม่ใช่มาแทนการคุยกันเองโดยตรง
ๆ เห็นด้วยครับ
ปัญหามันจะเกิดถ้าแบบทั้งสองฝ่ายมุ่งแต่จะเอาชนะกันในเวทีโลก จนลืมไปว่าต้องรักษาช่องทางคุยกันเองไว้ด้วย
ใช่ เพราะสุดท้ายทางแก้ที่ยั่งยืนมันต้องเกิดจากคู่ขัดแย้งตกลงกันได้เอง
ถูกต้อง การใช้เวทีโลกมากไปจนไม่เหลือพื้นที่ให้คุยกันเองเลยอะมันอาจจะยิ่งทำให้เรื่องมันซับซ้อนแก้ยากขึ้นไปอีก
งั้นก็คือต้องพยายามรักษาช่องทางคุยกันสองฝ่ายให้เปิดอยู่เสมอ แม้จะทะเลาะกันหนักแค่ไหนก็ตาม
ใช่เลยค่ะ อย่างตอนที่ไทยเราพูดถึงการหารือสี่ฝ่ายที่มีอเมริกามาช่วยอะ
อ่า ใช่ใช่
คนอื่นนะ ถ้ามาแบบสร้างสรรค์น่ะแล้วก็ยังเปิดช่องทางอื่นๆ นอกเหนือ UN หรืออาเซียนด้วย
ก็เป็นแนวทางที่น่าสนใจ
หรือถ้าอยากให้ UN มีบทบาทจริง ๆ อย่างที่คุณว่าอาจจะเสนอไปเลย เช่น ขอทีมผู้เชี่ยวชาญเทคนิคมาช่วยดูข้อเท็จจริงในพื้นที่ไหม หรือเสนอให้ใช้กระบวนการไกล่เกลี่ยที่มีอยู่แล้วของ UN
ครับ การมีข้อเสนอชัดๆ มันทำให้คนอื่นเขาพิจารณาได้ง่ายขึ้น
มาถึงประเด็นสุดท้ายค่ะ เรื่องการใช้ประวัติศาสตร์ข้อตกลงเก่าๆ อันนี้เหมือนดาบสองคมเลยนะ
ใช่เลยครับ ต้องระวังมาก
คือทั้งสองฝ่ายก็หยิบมาใช้อ้างอิงหมดเลย กัมพูชาก็พูดถึงส่วนที่สัญญาเก่า นู่นการสืบทอดจากอาณาจักรพระนครประสบการณ์ที่เคยเป็นเหยื่อ
ๆ ส่วนไทยก็พูดถึงเรื่องการช่วยผู้ลี้ภัยที่หนองจานที่มาของหมู่บ้านนั้น แล้วก็บทบาทเราตอนช่วยสร้างสันติภาพหลังข้อตกลงปารีส
ใช่ค่ะ
แต่นี่แหละคือจุดอ่อนไหว การอ้างประวัติศาสตร์เนี่ยมันจะมีพลังมากขึ้น ถ้าเรานำเสนอแบบรอบด้าน แล้วก็เชื่อมโยงกับปัจจุบันแบบสร้างสรรค์ด้วย
ข้อเสียของการเลือกหยิบมาเฉพาะส่วนที่เราได้ประโยชน์ หรือไปเน้นแต่แผลเก่าๆอะนะ
มันทำให้คุยกันไม่รู้เรื่อง
ใช่
มันยากที่จะเข้าใจกัน แล้วอาจจะยิ่งตอกย้ำความไม่ไว้ใจกันเข้าไปอีก โดยเฉพาะเรื่องแผนที่ เรื่องเขตแดน ที่มันมาจากยุคอาณานิคมนู่นเลย ซึ่งมันมีประเด็นเทคนิคซับซ้อนอยู่แล้ว
การหยิบมาใช้แบบเลือกข้างยิ่งทำให้ยากเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็เรื่องคำตัดสินศาลโลก คดีพระวิหารปี 05 กับคำสั่งตีความปี 56 อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะ แต่ดูเหมือนทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนี้มากเท่าไหร่ในเวที UNGA ครั้งนี้
เหมือนแค่แตะๆผ่านๆ
ถ้าจะแนะนำเรื่องนี้ ผมว่าควรพยายามเสนอประวัติศาสตร์ให้มันสมดุลขึ้น อาจจะยอมรับความซับซ้อนของมัน หรือแม้กระทั่งพูดถึงช่วงเวลาที่เราเคยร่วมมือกันดีๆ ก็ได้นะ
เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีขึ้น
ใช่ครับ ให้มันเอื้อต่อการคุยกันมากกว่าจะตั้งท่าใส่กันอย่างเดียว การยอมรับว่าประวัติศาสตร์มันมีหลายมุมมองนะ อาจจะช่วยลดความเป็นศัตรูกันลงได้บ้าง
แล้วที่สำคัญเลยนะ ประวัติศาสตร์ หรือข้อตกลงเก่าๆเนี่ย ควรใช้เพื่อชี้ทางไปข้างหน้า ไม่ใช่เอามาเถียงกันอย่างเดียว
ถูกต้องครับ
จุดที่อาจจะยังทำได้ดีขึ้นคือ การเชื่อมโยงเรื่องในอดีต หรือกลไกที่มีอยู่แล้ว เช่น JBC หรือคำตัดสินศาลโลก ให้เข้ากับแก้ปัญหาปัจจุบันแบบจริง ๆ จังๆ ไม่ใช่แค่ยกมาอ้างลอยๆ
อธิบายเพิ่มหน่อยครับ
ก็คือถ้าเราพูดถึง JBC ใช่ไหมก็ควรจะบอกด้วยว่าตอนนี้มันคืบหน้าแค่ไหน หรือมันติดขัดตรงไหน แล้วเราเสนอว่าจะทำยังไงให้มันเดินต่อได้
อ่าฮะ ต้องมีข้อเสนอต่อยอด
ใช่ หรือถ้าพูดถึงคำตัดสินศาลโลกก็ควรเสนอแนวทางจัดการพื้นที่ที่เกี่ยวข้องแบบสร้างสรรค์ ที่มันทำได้จริงในทางปฏิบัติ
ไม่ใช่แค่พูดถึงเฉย
ใช่ค่ะ เช่น อาจจะชี้ว่า JBC ที่ตั้งมาตั้งแต่ปี 2540 เนี่ย มันยังเป็นกรอบหลักนะ แต่ต้องการการเมืองนำที่มุ่งมั่นจากทั้งสองฝ่ายมากขึ้น
อืม อืม
หรือเสนอแนวทางจัดการพื้นที่ทับซ้อนตามคำตัดสินศาลโลก เช่น เสนอพัฒนาร่วมกันไปเลย หรือกำหนดแนวปฏิบัติชั่วคราวไปก่อน เพื่อลดความตึงเครียดอะไรแบบนี้ค่ะ
การเชื่อมโยงแบบนี้มันทำให้การอ้างอิงอดีตดูมีความหมายเนาะ มุ่งไปข้างหน้า
ใช่ ทำให้เห็นว่าเราอยากแก้ปัญหาจริง ๆ
การยอมรับคำตัดสินศาลโลกแบบตรงไปตรงมา แล้วก็เสนอว่าจะทำตามยังไง หรือจะจัดการส่วนที่ยังตกลงกันไม่ได้ยังไง อันนี้น่าจะช่วยลดความหวาดระแวงได้เยอะเลยนะ
เห็นด้วยค่ะ
มันเหมือนเปลี่ยนโฟกัสจากการเถียงเรื่องเก่ามาเป็นการหาทางออกสำหรับอนาคตร่วมกัน
สรุปเลยนะคะ การปะทะคารมกันที่ UNGA ครั้งนี้ มันสะท้อนความซับซ้อนของปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาจริง ๆ ทั้งเรื่องการเล่าเรื่อง การเลือกใช้กลยุทธ์ทางการทูต แล้วก็การดึงประวัติศาสตร์มาใช้
ครับ ประเด็นหลักๆ ที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ 1. การสื่อสารต้องสอดคล้องกันนะ ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง แล้วต้องเล่าเรื่องให้น่าเชื่อถือ มีเหตุมีผลรองรับ
2. การใช้เวทีระหว่างประเทศต้องมีกลยุทธ์ มีเป้าหมายชัดเจนว่าจะให้เขาทำอะไร
และ 3. การนำเสนอประวัติศาสตร์ต้องสมดุลแล้วก็เชื่อมโยงกับปัจจุบัน เพื่อหาทางออกที่เป็นไปได้
ใช่เลยค่ะ ถึงสถานการณ์มันจะยังดูท้าทายอยู่นะ แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ ก็ยังเป็นการรักษาช่องทางคุยกันสองฝ่าย ให้มันเปิดอยู่เสมอ
ครับ และต้องมุ่งมั่นหาทางออกด้วยสันติวิธี
ใช่ค่ะ ผ่านกลไกที่มีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นระดับทวิภาคี หรือระดับภูมิภาค เพื่อประโยชน์ของคนทั้งสองประเทศจริง ๆ ค่ะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้ก่อนนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ